เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากการแข่งขันในรายการ Master Key เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์ที่ได้แจ้งเกิดให้กับเหล่านักร้องประกวดมามากมายนับไม่ถ้วน และได้เกิดแนวคิดในการต่อยอดผลผลิตของรายการด้วยการแจ้งเกิดเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวให้กับทั้งเขาและเธอทั้ง เก้า คน Master Key โปรเจกต์แจ้งเกิด ตลอดระยะเวลากว่า หก เดือนที่ผ่านมา พวกเขาทั้ง เก้า ต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงของตัวเองอย่างมุ่งมั่น เพียงเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด ถูกใจผู้ชมที่รอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ ลินมาสเตอร์คีย์สาวน้อยที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการร้องเพลงลูกทุ่ง การันตีด้วยถ้วยพระราชทานถึง สิบห้า รางวัล และแชมป์มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์โครงการหนึ่ง มิวมาสเตอร์คีย์ลูกหลานชาวอีสานกับประสบการณ์การขึ้นเวทีหมอลำเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็กทำให้เธอสามารถนำเสนอผลงานลูกทุ่งหมอลำในแบบฉบับของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ สามสาวลูกชุบมาสเตอร์คีย์เป็นการรวมตัวกันของสามสาวสามสไตล์ที่ต่างก็มีใจรักในบทเพลงลูกทุ่ง หนิงมาสเตอร์คีย์สาวเซ็กซี่ขี้เล่นที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะโบมาสเตอร์คีย์สาวสวยหน้าใสในตาอ้อนที่นำความหวานมาให้ทุกคนต้องหลงรักเมษามาสเตอร์คีย์ลิเกสาวตาคมที่มาพร้อมกับพลังในการแสดงที่แซ่บซ่าจนผู้ชมไม่อาจกระพริบตา และสุดท้ายปาร์คอาร์เตตาสี่หนุ่มตจวที่มาพร้อมกับรอยยิ้มที่จริงใจน่ารักอบอุ่นที่จะทำให้ทุกคนที่ได้พบเห็นยิ้มตามไปได้ทุกครั้งปาร์คมาสเตอร์คีย์หนุ่มหน้าใสหัวใจลูกทุ่งกับบุคลิกกวนๆอาร์ตมาสเตอร์คีย์หนุ่มน้อยหน้ามนที่มาพร้อมกับความทะเลนขี้เล่นซุกซนและเสน่ห์จากรอยยิ้มหวานๆเตวิทมาสเตอร์คีย์หนุ่มเหนือที่มาพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่นที่ไม่ว่าใครได้พบเห็นเป็นต้องใจละลาย ต้ามาสเตอร์คีย์หนุ่มหล่อมาดเนี้ยแบบไทยๆที่มาพร้อมกับน้ำเสียงเนอๆและรอยยิ้มที่บาดใจคนทั้งประเทศ และนี่คืออีกหนึ่งผลงานคุณภาพจากบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชนกับโครงการที่มีชื่อว่า Master Key Project แจ้งเกิด